น้องวินลูกชายวิลลี่ แมคอินทอชโตเป็นหนุ่มแล้ว เรียกได้ว่าเป็นนักแสดงและพิธีกรที่มากความสามารถอีกหนึ่งคนสำหรับวิลลี่ แมคอินทอชด้วยความที่เจ้าตัวนั้นโลดแล่นในวงการบันเทิงมานานหลายสิบปีทำให้เจ้าตัวมีผลงานให้แฟนๆได้ติดตามเป็นจำนวนมาก ปัจจุบันยังมีผลงานใหม่ๆมาให้แฟนๆได้รับชมกันอยู่เรื่อยๆ ทางด้านของชีวิตครอบครัว วิลลี่ได้แต่งงานกับเยลลี่ ริคอเดล มีลูกชายด้วยกันหนึ่งคนคือ เด็กชายทาดาริส แมคอินทอช หรือวิน ที่เผลอแป๊บเดียวโตเป็นหนุ่มน้อยแล้ว แถมยังฉายแววความหล่อตามรอยพ่อมาติดๆ นอกจากนี้น้องวินยังเป็นขวัญใจของใครหลายๆคน แถมยังมีแฟนคลับติดตามเป็นจำนวนมากอีกด้วย โดยน้องวินเรียกได้ว่าเป็นเด็กชายที่มีความซน ชอบเล่นชอบทำกิจกรรมมากๆ และที่สำคัญน้องวินชอบเสียงดนตรีเป็นอย่างมาก โดยคุณพ่อคิดว่าถ้าฝึกสักหน่อยน่าจะดี และทำให้น้องชอบ ซึ่งครอบครัวน่าจะผลักดัน แต่ทางคุณพ่อก็ไม่ได้อยากจะจับน้องอยู่ในกรอบ อยากให้น้องลองทุกอย่างไปเรื่อยๆ หาตัวเองไปก่อน เหมือนกับคุณพ่อที่ในตอนแรกอยากเป็นนักบิน แต่สุดท้ายก็มาทำงานในวงการบันเทิงนั่นเอง